เรายัง move on ไม่ได้ มันคือ คุณอะ ไปตกหลุมรักกับคนที่ตายไปแล้ว ซึ่งหมายถึงว่าคนที่ตายจากใจไปแล้วนะคะ ภาพความภาพแฟนคนเดิมคนเก่า เป็นเป็นแค่ภาพอดีตนะคะ ที่ณจุดๆในอดีตนะทุกคนนะคะเดี๋ยวลิจะมาพูดเรื่องสมองให้ฟังว่ามันเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือเรื่องความรู้สึกมันเป็นเรื่องของสมองนะคะ สมองมีหน้าที่จดจำสมองสมองเป็นอวัยวะนางจะเป็นอ่า ขี้เกียจมากทุกคนนางจะโฟกัส เฉพาะสิ่งที่คุณรู้สึก คุณรู้สึกว่าคุณรักแฟนคนนี้จังเลยคุณรู้สึกว่าคุณขาดแฟนคนนี้ไม่ได้คุณรู้สึกอะ นึกออกไหมคะ นี่คือขบวนการทำงานของนางนางในที่นี้คือนางสมอง ถ้าวันนี้คุณรู้เรื่องสมองนะคุณจะไม่มีทางผิดหวังกับเรื่องอะไรเลยทำไมนักวิทยาศาสตร์หรือว่าศาสตร์ เอ็น แอล พี นะคะถึงต้องมาบอกให้เราเนี่ยมาโฟกัสที่สมองเรา เพราะแท้จริงแล้วนะคะสมองคือกล้ามเนื้อในร่างกายของเราซึ่งมีพลังอำนาจโฟกัส แบบ สำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่สมองนี่แหละ แต่ สิ่งที่ทรงพลังมากกว่าสมองคืออะไรรู้ไหมคะ คือสัมผัสทั้งห้าทั้งห้า ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ ซึ่งหมายความว่าสิ่งที่ทรงพลังกว่าสมองที่คุณ control ได้คือตัวคุณ ที่วันนี้เหงา อืมที่วันนี้ไม่ลืมแฟนเก่า แต่ถามว่าแฟนเก่าอยู่ไหน บางคนบล็อกไปแล้วด้วยซ้ำไม่เห็นหน้ามัน เพราะไปติดอยู่กับภาพจำในอดีต อืมอดีตที่เคยหวานอดีตที่เขาเคยทำให้อดีตที่เคยไปนู่นไปนี่โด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 ร่วมกันทุกๆอย่างเลย และทีนี้นะคะเราจะมีความคิดตีวนระบบกลไกความคิดของของเรานะคะ เพราะว่า มันเกิดจากอ่ะ เราอะไปตัดสินนะทุกคนเรา เป็นมนุษย์อะถูกสร้าง ให้มีปฏิกิริยานะคะในการตัดสินแบบเก่งมากถูกโปรแกรมมาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น อยากหายอกหักอยากลืมแฟนเก่าอยาก move on อยากเป็นคนไม่เหงา ให้เลิกโฟกัสสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ ถามว่าเฮ้ยแม่ทำ ทำมันยากอะพูดมันง่ายไม่จริง นอกจากไม่ทำ ทำ